ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาดูผึ้งครับ ผึ้งโพรง กล่องผึ้งโพรงที่ผม ตั้งไว้ครับ เห็นว่ามัน ย้ายจะเข้ามาอยู่ครับ ผมตั้งไว้สามอันครับ อันนี้เพิ่งมาตั้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งครับอันนู้นปีที่แล้วที่มันอยู่ครับ แล้วก็โดน ผีเสื้อมาไข่ ใส่รังมันก็เลยหนีไป แล้วก็ วงล้อยางครับ วงล้อยาง เนี่ยครับ ผม ปิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ แล้วมีไม้อัดอยู่เป็นคอนมันครับ ดู ผึ้งโพรงมัน บินวน มันกำลังเลือกอยู่ครับว่า ว่ามันจะเข้าอันไหนดี เนาะ นี่ครับ แต่ผมดูสังเกตดูแล้วมันน่าจะเข้าวงยางครับเนี่ย พอมันบินวง บิน ตอมวงยาง มากเป็นพิเศษ กว่าที่อื่น เนาะ แล้วก็ อันที่สองมา นี่ครับ น่าจะอันนี้ครับ เห็นบินอยู่นะครับ บินอยู่กำลังเลือกอยู่ครับ ทีมคัดเลือกคอนโดครับ อันที่สามนู่นครับ บิน กำลังเลือก เนาะถ้ามันเข้าอันไหนก็เอาไว้ แล้วก็จะเอา จะเอาถังอื่น นะ ลองดูครับมันจะเลือกอันไหนมันมันบินตอมหมดเลยครับเนี่ย ตอมทุกกล่องครับ ทีแรกมันบินตอมนี่ผมนั่งดู บินตอมวงยางเนี่ยมากที่สุด ตอนนี้เริ่มเงียบแล้ว ลองดูครับเดี๋ยวผมจะนั่งสังเกตดูสักพักนึงครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ มันอาจจะค่ำ สักหน่อยครับเดี๋ยวนั่งดูมันก่อนครับ ผมว่าจะไปตั้งอยู่กระท่อมนู้นอีกอันนึงครับ ตรงคันแม่น้ำนู้นนะครับ เพราะมันบินตอมอยู่สองสามตัว ยังไม่มีกล่องล่อเนาะ เดี๋ยวดูนี่มันเข้า รอดูครับมันจะเข้าอันไหนก่อนเดี๋ยวก็ค่อยยกอันที่ไม่เข้าไป โอเคครับ เดี๋ยวขอนั่งดูก่อนครับ ครับ นั่งดูอยู่มันบินตอมผมครับเนี่ยข้างหลังครับ บินตอมครับ เสียงเสียงครับ บินตอมหูครับ น่าจะเป็นผึ้ง สำรวจครับสำรวจรัง นั่งดูสักพักแล้วมันเป็นผึ้งสำรวจรัง เดี๋ยวมันจะตามพวกพวกมาครับ มันตอมครับตอม ไปโอเคเดี๋ยวค่อย มาดูครับ ครับ หลังจากเมื่อวานนี้ เรามานั่งดูตอนที่มันมาสำรวจ มาตอนเช้าครับ สังเกตได้ว่า ตรงนี้ไม่ถูกเลือกครับ ที่มันตอมกันเยอะๆครับ ไม่มาอยู่ครับ เดี๋ยว น่าจะมาอยู่ตรง เนี่ยครับ ถัง ถังเนี่ยครับ น่าจะอยู่ เพราะเห็นมันตอมแต่ถังนี้ นะ แต่ไม่รู้มันย้ายมาหรือยังครับ เพราะว่าตอนเช้านี้ ตอมอยู่ถังเดียวครับ เข้าออกเข้าออก ตูมเข้าไปครับ เนี่ยครับ น่าจะเลือกกล่องเนี่ยครับ เป็นที่อยู่ ตอมตอมอยู่เลยครับ น่าจะ น่าจะอยู่กล่องเนี่ยครับ เช้านี้ แต่ไม่ผมไม่รู้ว่ามันย้ายมายัง เดี๋ยวรอ รอดูไปเรื่อยๆครับว่ามันจะอยู่ไหม ถ้าอยู่กล่องนี้ ถ้าอยู่กล่องนี้นะครับ ผมจะย้ายเอากล่องนี้ไปไว้อีกกระท่อมหนึ่งครับ ให้มาอยู่ เพราะย้ายได้แค่สองอัน ล้อยางคงย้ายไม่ได้ครับ ล้อยางอันนี้ อยู่กับที่มันแล้ว โอเคครับ แต่นั้นก็มีตอมนะ ถังนู้นนะครับ ดูสิ มีตอมไหม มีตอมแค่ตัวเดียว แต่อันนี้ แต่อันนี้น่าจะอยู่แล้ว น่าจะเข้าไปแล้ว ผมมาไม่ทันตอนที่มันเข้าครับ ตอนมันย้าย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ลาไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ครั้งหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ